สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาดำนาเด้อค่ะนี่ กล้าก็เป็นกล้าข้าวเหนียวเนาะค่ะ ข้าวเหนียว พันธุ์ข้าวลีนก ค่ะ ดำไปเทื่อละน้อยเนาะค่ะ ดำแต่เจ้าของ จ้างคนก็บ่ได้ เพราะว่าน้ำมันน้อย ใช้น้ำบาดาล เปิดไถดำ ปั่นดำเทื่อละน้อย ฝนบ่ตกจักเทื่อพี่น้อง 2-3 อาทิตย์ละมั้งนี่
โอ้แบบโอ้เนาะ
ได้จ้างคนดำเอาแต่เจ้าของ สองเฒ่านี่ล่ะ เป็นแนวใด เบิ่งหลานน้อยก็ดื้อคือหยังนี่
โตโน่มาทำอะไร
น้องโตโน่
ฮะ
ได้แล้ว ได้แล้ว
มาทำอะไร
ได้แล้ว ได้แล้ว
เดี๋ยวก็เปื้อน
เปลี่ยนหมดเลยอ่ะ เนี่ย เปลี่ยนหมดเลยอ่ะ เปลี่ยนหมด
เปลี่ยนหมดเลย
โน่ดำนา จะได้ข้าวสวยๆ แล้วนี่ ข้าวปูจะได้สวยแล้ว เนี่ย <laughs>
ดำนาเหรอ
เดี๋ยว ปักไว้ ปักไว้
ผู้หนึ่งถอน ผู้หนึ่งดำ โตโน่ทำอะไร
ทั้งดก ผู้หนึ่งดก ผู้หนึ่งดำพี่น้อง ช่วงนี้ก็ช่วงต้นเดือนสิงหาคมเนาะค่ะนี่
ออกมาแล้ว
ฝนก็บ่ทันได้ตกมา ฝนทิ้งช่วง เฮ็ดจั่งใดเฮา ชาวนาเฮา มันบ่มีแหล่งน้ำคือทางภาคทางอื่นเนาะค่ะ ถ้าอาศัยแต่ธรรมชาติฝนตกมานี่ล่ะ แปลงข้างๆ เขาก็ปลูกอ้อย เนี่ยค่ะ ปลูกอ้อย เพราะมันเป็นโนนๆ แน่ แถวสุรินทร์เลาะ อำเภออัน
จ้ะพี่น้อง
เบิ่งกล้า สองมื้อละพี่น้อง
สองมื้อละ
ใส่คนหน่อยน้อบาดนี้ พี่น้อง โอ้ยคุณ
เล่นแล้ว
เล่นตมละบาดนี้ ว่าแล้ว
สั่นแล้วเด็กหน่อยกับ
เด็กน้อยกับตมมันแฮ่งเข้ากันนำ
กันคือหยัง
ช่วงนี้ก็มีเสียงลมนำเด้อค่ะนี่ ลมแรง พัดเวินๆ เล่นเข้าไปบาดนี้
โตโน่
เด็กน้อยมันบ่เคยเล่น ตม แม่ก็ไปล้างเอา ตามสบายเลยบาดนี้ ไหนย่างไปเบิ่งใกล้ๆเบิ่งกันนะ
เล่นแล้วก็ไปล้างเด้อบาดนี่
เล่นดีแท้
ม่วนบ่ สนุกไหม โตโน่เล่นอะไร เล่นดิน เล่นขี้ตม
จริงๆดมเลยอ่ะ
คนหมดเลยโตโน่
สนุกไหมนั่น มันเละๆอย่างนั้นน่ะเคยเล่นไหม โอ้ทำอะไรอย่างนั้นขนมบน ขนมเละตุ้มเป๊ะเลย ขนมเค้กวะ ขนมช็อกโกแลต
ตา
<laughs> โอ้ สนุกจังเลยโอ้ทำไมโตโน่ไม่ได้ใส่กางเกงเหรอนั่นน่ะ ถอดแล้ว เอาไปซักไว้เลย จะได้มีอะไรนุ่งๆ เนี่ยกางเกง เรียบร้อย ไหนเป็นยังไง สนุกดีไหม ฮะ โตโน่ สนุกไหม สัมภาษณ์หน่อย เล่นขี้ตมเป็นยังไงมั่ง
จริงๆจบ
สนุกไหม
สนุก
สนุก ไม่เคยเล่นเหรอ <laughs> จะทำอะไร
นอน
จะนอนเหรอ <laughs> จะนอนมันก็เปียกผมหมดแหละ มันเย็นดีบ่ มันเย็นบ่
ปู่ดำนาเนี่ย
ปูดำนาเลยเนาะ โตโน่ก็เล่นขี้ตม ขาทาขาด้วย โอ้ทาผิวจะได้สวยๆ <laughs> ใช่ไหม
อยากได้ที่เนี่ย
สปา นวดสปาใช่ไหม สปาบ้านทุ่ง
ได้ ดีหมดเลยอ่ะ
ทาครีม โอ้จะได้ขาวๆเนาะ
ในเด็กตาดี
จะได้ขาวๆ
ในเด็กดาว
โพกด้วยโคลน มาร์กด้วยโคลน
ในเด็กดาว
เดี๋ยวผมก็นอนแล้วนะ อีกแป๊บเดียวผมก็จะนอนแล้วนี่
นอน
อย่าเพิ่งนอนเลย ย่าขี้เกียจซักหัวให้ แล้วมันจะเข้าผมสกปรก ล้างออกยาก อาบแค่นี้ก็พอแล้ว มันไม่เอาหรอก
ดูบัต
เดี๋ยวหนอนขึ้น เดี๋ยวหนอนเจาะหัว เอาแค่นี้แหละ อาบเสร็จแล้วก็ไปล้างตัวเด้อ